ถ้าโฉม G ตัวนี้เนี่ยตัวถังก็อยู่ประมาณสัก400,000 400,000เสร็จตัว M ก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาทรวมเบ็ดเสร็จ
ไม่ข้ามเลข3
ไม่ข้ามแน่นอนครับ
โอ้โหราคาถือว่า save ไปได้เยอะเลยเนี่ยเพื่อนนะขับ M ยังไงให้ได้มีเงินล้านถูกไหมพี่
ใช่ครับก็คืออย่าใช้คำว่าได้มีเงินล้านคือเหลือเงินล้านใช้
เหลือเงินเป็นล้านเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ V10 กาลานะเพื่อนนะคิดถึงพี่ใหญ่กันไหมเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนมาดูรถ BMW นะเอาง่ายๆคลิปนี้ถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจอยากจะวางรถ M นั้นเพื่อนนะลองดูคลิปนี้เงินเพื่อนๆจะเหลือเป็นล้านเลยนะเพื่อนนี่ให้ไปดูนะคลิปนี้เราให้ดู2คันเลยนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็น โฉม F30 ตัว C3 ตัวเก่าแล้วก็จะเป็นตัวล่าสุดปัจจุบันนะจะเป็นโฉม G20 คือคันนี้กำลังรอย้ายเป็น M3 G80 ส่วนคันนี้กำลังรอย้ายเป็น M3 F80 แล้วผมบอกเลยว่ามาย้ายที่เนี่ยเงินเหลือเป็นล้านเพื่อนไม่เชื่อเดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้นะเนี่ยตอนนี้เขากำลังแบบรื้อทุกอย่างรอเอา M3 G80 มาใส่นั้นเพื่อนนะสำหรับตัว G20 คันนี้นะ ผมบอกเลยว่า save เงินไปเป็นล้านเลยนะเพื่อนนะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยสำหรับใครที่แบบเอ้ย อยากจะขับ M นั้นเพื่อนนะขับ BM ธรรมดาอยู่โอ้โหผมบอกเลยว่าผมมาฟังราคาแล้วแบบผมอยากย้ายรถผมมั่งเลยนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะสนใจอยากจะย้าย M นะลองดูนะเพื่อนนะใครชอบกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแล้วผมไป ครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ V10 กันแล้วผมพี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันน่าจะ 4-5 เดือนนะพี่เนาะ
ใช่พอดีช่วงนี้ยุ่งยุ่งมากเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ BMW ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าขับ M ยังไงให้ได้เงินล้านถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมพี่
ก็ เหมือนกับรถ M ที่ออกมาขายอยู่ในตลาดทั่วไปณทุกวันนี้ครับที่ออกมาขายกันเยอะๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
M3 M5 หรือ M4 นะครับทุกอย่างก็ทำแบบนี้
ครับ
มันคือธุรกิจหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้บอกกันเลยครับมันมาจากแบบนี้แล้วบอกกันเลยว่าทำแล้วอะยังไงก็เหลือเงินล้านไว้ใช้แน่นอนครับ
ครับผมคันที่เพื่อนเห็นนะด้านซ้ายจะเป็นโฉม G20 ด้านขวาจะเป็น F30 ถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับคันนี้เป็น G20 ตัวใหม่คันนี้เป็น F30 ครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไล่ด้านขวามือก่อนพี่ใหญ่ตัว F30
ได้ครับได้
ครับผมคันนี้ลูกค้ามาทำอะไรอ่ะพี่
คันนี้เนี่ยเป็นรถจมน้ำนะครับ
ครับพี่
ลูกค้าก็ซื้อรถจมน้ำมาเพื่อที่จะวาง M
ครับผมถ้าเกิดเราจะย้ายรถอะไรเงี้ยเป็น M อะไรเงี้ยจำเป็นไหมจะต้องเบนซินไฮบริดหรือว่าดีเซลพี่
สำหรับรถ BM นะครับไม่จำเป็นครับแต่สำหรับ Porsche จำเป็นเพราะว่าหลุมของแบตเตอรี่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งทางพี่ใหญ่เคยวาง
อ๋อ
Porsche Panamera Turbo
ครับ
จากตัวธรรมดาเป็นตัว Turbo ไปแล้วสิ่งที่เจอก็คือหลุมไฮบริดไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อแต่ถ้าเกิด BM คือไม่แตกต่างกันเลย
ไม่แตกต่างใช่ครับ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ย้ายได้หมด
ใช่ครับใช่
ครับผมความยากความง่ายก็เหมือนกันถูกไหมพี่
เหมือนกันครับแต่ทุกอย่างก็จะมีปัญหาแล้วก็มีสิ่งที่
ครับ
ซ่อนอยู่
อ่าครับ
สำหรับคนที่คิดจะขับ M อยากให้ดูคลิปนี้นิดนึงแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆเพื่อที่เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะขับ
อ่าครับ ครับ
M 1 คัน
ครับเดี๋ยวอธิบายหน่อยได้ไหมพี่เกี่ยวกับรถ M
รถ M นะครับก็คือเป็นตัวท็อปสุดของ BM นะครับซึ่งแรงม้าเนี่ยปกติก็อยู่ประมาณ500แรงม้า
ครับผม อ่าครับพี่
แล้วก็จะถูกวางใน body เดิมของตัว รถ standard
อ่าครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นี่นะเพื่อนคันเนี้ยคือโปรเจกต์รอย้ายเป็น F80 นะพี่เนาะ M3
อันนี้คือ step แรกก็คือหารถจมน้ำมา
อ่า อ่าครับพี่
แล้วพอมันเป็น step ที่2ก็คือจะเป็น step นี้
ครับ ก็คือรื้อทั้งคันหมดเลย
ใช่ครับแต่เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
อ๋อ ครับ
ว่าทำยังไงและเลือกรถยังไงให้ได้รถ
ครับ
M ที่ดี
ครับเอ้ยผมถามเพิ่มนะพี่การที่จะหารถ M มาวางเงี้ยพี่เราควรจะเอารถที่จมน้ำหรือว่ารถที่มันถูกชนนะพี่เพราะว่าลูกค้าก็ไม่รู้
หลายคนนะครับและหลายอู่นะครับ
ครับ
ก็เลือกรถที่ชนมาทำ
ครับผม
ปัญหารถที่ชนมาทำเนี่ยอันดับแรกอู่ที่คุณทำอะครับมั่นใจไหมว่าคุณทำตัวถังได้ดีคุณมีสเปคคุณมี
ครับ
Data หรือคุณมีแท่นดึงแท่นจิกที่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ครับผม
เพราะลูกค้าบางคนซื้อรถออกไปอะครับขับ M แรงจริงแต่ตัวถังเพี้ยนตัวถังเบี้ยวเพราะอู่ที่ทำออกมาเนี่ยครับบางคนเอารถไปวางก็ใช้ต้นทุนอู่ในราคาถูก
ครับ ครับ
ซึ่งบอกกันเลยครับอู่พวกนี้ก็ไม่มี Data ไม่มีสเปคและไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
M ออกมาวิ่งได้จริงครับแต่รถเพี้ยนตอนคุณไปซื้อรถคุณก็ไม่เอาไปวัดดูว่าคันนี้เพี้ยนไป2 มิล 3 มิลคุณไม่มีโอกาสได้วัดคุณมีโอกาสได้ลองแต่คุณก็ไม่ได้ลองถึงเต็มสมรรถนะของรถคุณจะรู้อีกทีคือเสียชีวิต
อืม อ่ะโอ้โหครับผมมันขับแปลกขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถ้าเกิดไม่วัด
ก็คือชน มันขับไม่แปลกเท่าไหร่ครับในความเร็วต่ำๆแต่ในความเร็วสูงอ่ะค่อนข้างที่จะแปลกครับ
อ่ะฮะ อ่ะครับพี่ อืมครับผมอยากรู้ราคาพี่ใหญ่ถ้าเกิดเพื่อนๆขับ F30 อยู่อะจะย้ายเป็น M3 F80 อะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่
เบื้องต้นคันนี้นะครับตัวถังเนี่ยก็อยู่มา 300,000
อ่ารถเปล่า
รถเปล่า 300,000 เราก็ซื้อตัว
อ่า
F80 จากญี่ปุ่นคันนึงก็มาล้านกว่าบาทพี่ใหญ่ตีก็ประมาณอยู่มาสัก1.3
อ่า ครับ ครับผม
ล้าน
ครับ
เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณสัก1.6 ล้าน
โหถูกจัง
ประมาณ1.6 ล้านแล้วก็เบ็ดเสร็จตลาดตอนนี้ตัว F80 ก็ขายมา2.8 ล้าน ก็มีช่องว่างอยู่มาล้านกว่าบาท
โหอันนี้คือกำไรเลยนะ
ซึ่ง นั่นมันคือช่องว่างทางธุรกิจ
อ่าครับพี่ครับพี่
แต่ มีบางอู่คนบางเอ็มบางจำพวกอะครับ
ครับ
จะใช้รถตัวถังที่ชน
อืมมันก็จะถูกกว่า
พอใช้รถตัวถังที่ชนเนี่ยครับ
อ่า
บางทีราคาก็จะถูกกว่ารถน้ำท่วม
อ่าอ่า
แต่สิ่งที่ได้มาก็คืออันตราย
อืมเข้าใจละ
เพราะว่าอู่ที่เขาเอาไปวางเนี่ยครับเราก็ไม่รู้ว่าได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน
ครับ ครับ
เป๊ะหรือไม่เป๊ะ
ครับ
แล้วสำหรับคนที่ซื้อรถ M มานะครับ พี่ใหญ่บอกกันเลยครับอยากรู้ว่าชีวิตคุณปลอดภัยแค่ไหนคุณเอารถคันนี้ไปเช็คประวัติว่าเคยเกิดอุบัติเหตุชนมาหรือว่าจมน้ำมา
อ่า อ่าครับพี่
ถ้าเกิดบางคนใช้รถปกติวางมันก็ดีแต่ถ้าเกิดใช้รถชนแล้วชนเยอะนั่นคือหมายถึงอันตรายแล้วครับ
ครับ ครับ อ๋ออุ้ยเพิ่งรู้เนี่ยราคาไม่ข้ามเลขสองเหรอพี่วาง
ไม่ข้ามครับไม่ข้าม
M โหถูกมากเลยนะเพื่อน
ซึ่งบอกกันเลยครับรถพวกนี้ถ้าเกิดทำต้องใช้ความชำนาญ
ครับผม
บางอู่นะครับมีความพี่ใหญ่ยอมรับเลยมีความชำนาญจริงๆแต่ว่าคุณมีความชำนาญเรื่องตัวถังด้วยหรือเปล่า
ครับ อ่าครับพี่ครับพี่
เพราะการทำรถหนึ่งคันนะครับต้องใช้ความชำนาญทุกจุดนะครับเพราะทุกจุดคือความเสี่ยง
ครับผม ครับ แล้วอย่างตัว F30 นี้ใช้เวลานานไหมพี่ในการย้าย
ในการย้ายอยู่มา2 อาทิตย์ครับ
โอ้โหไวมากนะเพื่อนนะ 14 วัน
ใช่ครับเพราะว่า มันเหมือนแค่เราเอาของมาย้ายใส่คันหนึ่งแค่นั้นเอง
โอ้ไวมากไวมากแล้วหาของยากไหมพี่
M3 F10 ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมพี่
ญี่ปุ่นมีเยอะแยะครับ
โอเคต่อไปมาดูอีกหนึ่งคันดีกว่าพี่ใหญ่เป็น C3 ตัวล่าสุดเนาะ G20
ใช่ครับ คันนี้เป็นตัว G20 นะครับ
อ่าครับผม
ก็เหมือนกันครับ
ครับคันนี้คือรื้อทุกอย่างรอเรียบร้อยถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ซึ่ง
อ่า
บอกกันเลยครับรถก็จะมาสภาพประมาณนี้
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูความเสียหายให้ดูก่อนว่ามันมายังไงแล้ว
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
อ่าครับพี่
นี่นะครับรถก็มาโดนเต็มๆนะครับ
อ่าครับ
จมน้ำมิดคันซึ่งบอกกันเลยครับตัวนี้ไม่มีผลกับการทำ M นะครับ
อ่าครับผม
ย้ำเลยครับไม่มีผลกับการทำ M
เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องรื้อสายฟงสายไฟออกหมดถูกไหมพี่
ลืมออกหมดครับเหลือแต่ตัวถังเปล่าๆอย่างเดียวครับ
อ่า อ๋อโอเคเนี่ยผมไปดูนะเนี่ยคราบนงคราบน้ำเลยก็ยังมีอยู่เลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยครับเต็มๆเลยครับคันนี้ก็จมมามิดคันนะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
เนี่ยครับก็ยังมีร่องรอยของความเสียหายอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าการจะย้าย M นี่คือแบบเอารถจมน้ำมา
จะเป็นสิ่งที่
อืม
safe ที่สุดครับแล้วก็บอกกันเลยครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ได้ของราคาดีครับ
อ่าครับ อ่าครับพี่ ครับแต่ลูกค้าก็ไม่รู้ถูกไหมพี่
ถ้าคุณไปซื้อ M ที่วางแล้วคุณก็ไม่รู้
เออใช่ไหมลูกค้าก็จะไม่รู้
แล้วคุณถ้าเกิดคุณรู้คุณก็ลองถามเขาดูว่ารถคันนี้มาจากยังไง
อ่าครับผม
ถ้าเกิดคุณเขาไม่บอกคุณก็ไปเช็คดู
อ๋อเช็คก็คือสามารถรู้เลย
รู้ได้เลยครับว่าเกิดอุบัติเหตุมาแบบไหนหรือยังไงหรือเป็นรถดี
ครับ อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวมาลุย G20 ต่อพี่ใหญ่คันนี้คือเดิมเลยมันเป็นตัวไหนนะพี่
คันนี้เป็น 320D ครับ
อ๋อดีเซล
ใช่ครับ
ก็ไม่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินไฮบริดถูกไหมพี่
ไม่แตกต่างใช่ครับ
ครับผมแล้วมันย้ายง่ายเหมือน F30 ไหมพี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
บอกกันเลยครับว่าการย้าย BMM เนี่ยบอกเลยว่าง่ายกว่าทำพนาเทอร์โบเยอะมากๆครับ
ระบบมันไม่ซับซ้อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคเนี่ยทุกคนผมให้ดูนะทุกอย่างนี่คือรื้อรอ ลง M3 g80 หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วคันนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างอะพี่ใหญ่
ก็ปกติเหมือนกันทั้งหมดครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
ซึ่งลูกค้าก็ติดต่อกับเรามาว่าพี่ใหญ่วาง M ได้ไหมพี่ใหญ่บอกรถชน หนักกว่านี้เยอะครับ
ครับพี่พานาพี่ก็ทำมาแล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
คันที่เราเคยมารีวิวตัวเทอร์โบใช่ไหม
ใช่ครับ
คันนั้นก็โอ้โหน่าจะคันเดียวในไทยป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคันเดียวในไทยที่ถูกวางลงไปครับ
คันเดียวในไทย ครับผมเดี๋ยว
และคันนั้นก็ไม่ได้ใช้รถชนมาวางด้วย
ครับ ครับผมแล้วอย่างคันนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าเกิดเป็นโฉม G
ถ้าโฉม G ตัวนี้เนี่ยตัวถังก็อยู่ประมาณสัก400,000 400,000เสร็จตัว M ก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาทรวมเบ็ดเสร็จ
ไม่ข้ามเลข3
ไม่ข้ามแน่นอนครับ
โอ้โหราคาถือว่า save ไปได้เยอะเลยเนี่ยเพื่อนนะขับ M ยังไงให้ได้มีเงินล้านหน่อยพี่
ใช่ครับก็คืออย่าใช้คำว่าได้มีเงินล้านคือเหลือเงินล้านใช้
เหลือเงินเป็นล้านเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โหสุดยอดแล้วคันนี้อีกประมาณกี่อาทิตย์อะพี่ใหญ่
คันนี้เนี่ยถ้าเกิดได้เริ่มทำเนี่ยก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ของหายากไหมถ้าเกิดเป็น G
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมพี่
ทุกอย่างบอกกันเลยครับญี่ปุ่นมีหมดครับเพราะญี่ปุ่นชอบเครื่องแรงและราคาก็ค่อนข้างจะโอเคครับ
ครับ ครับ ครับผมแต่คันนี้ไม่ได้โดนชนอะไรมาเนาะพี่เนาะ
คันนี้ไม่โดนชนก็ จมน้ำครับ
จมน้ำอ๋อ
เพราะรถถ้าเกิดแรงม้าประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ใหญ่เลือกให้ลูกค้าก็คือเลือกรถที่จมน้ำครับ
ครับ ครับผม
เราจะไม่เลือกรถชนมาทำซึ่งบอกเลยครับ
ครับ
บางคนไปซื้อ M ซึ่งทำมาเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เลยว่าเขาทำมาแบบไหนและทำมายังไง
ครับพี่ ครับผมอ๋ออันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพื่อน G ที่แบบรื้อทั้งคันเลยนะสภาพประมาณนี้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคันนี้ถ้าเกิดได้วาง M เมื่อไหร่นะผมจะมารีวิวให้ดูนะเพื่อนนะไม่เคยถ่ายเลยรถวาง M นะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ใหญ่จะมีอีกหนึ่งธุรกิจใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้คือพี่ใหญ่มาเปิดธุรกิจทำให้คนจบปริญญาตรี2 ปีครึ่งนะครับแล้วปัจจุบันเราก็มีบัณฑิตจบออกมาแล้ว
ครับ ครับ
รุ่นนี้ก็ประมาณเกือบ100 คนนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวพี่ใหญ่จะขึ้นคลิปแทรกให้ดูนะครับสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนการศึกษานะครับ
ได้ ครับ
เรียนไม่จบเรียนไม่ได้หรือว่าไม่มีที่เรียนนะครับก็ติดต่อได้ที่
ครับ
Fast Learn นะครับและเราย้ำนะครับ
ครับ
การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญปริญญาตรีใบนี้เนี่ยคุณเริ่มได้ตั้งแต่ม.3
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวพี่ใหญ่ขึ้นคลิปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อให้ครับเรามาดูกันครับ
ได้พี่ใหญ่ ได้ครับนี้ขอบมากพี่ใหญ่ขอบมากครับครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามาดู BM 2 คันนะไม่ว่าจะเป็นโฉม G20 แล้วก็โฉม F30 นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะวาง M นะเพื่อนนะก็มาหาพี่ใหญ่ V10 ได้นะเพื่อนนะผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าถ้าเกิดเราจะวาง M ก็กำเงินมาไม่ถึง3 ล้านนั้นเพื่อนนะได้ขับ M แน่นอนประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคันนี้เสร็จผมจะมารีวิวให้ดูแน่นอนนะเพื่อนนะเพราะว่าผมสนใจมากรถผมก็มีนะเป็น G20 ถ้าเกิดคันนี้ กระแสดีเดี๋ยวอาจจะเอามาย้ายด้วยนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิด2คันนี้ย้ายเสร็จเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแน่นอนนะเพื่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger when I can't stop.